เรียกว่าบ้านอาจารย์ณรงค์นะครับผมดังนี้ครับ สี่แยก ไฟแดงนะครับนี่นี่ที่ว่าการอำเภอครับผม ที่ว่าการอำเภอจังหวัด จังหวัดกันตังครับผม แต่ตีแต่ตีแต่ ตีแต่ตีตีตีตรอย
ตอนนี้เจ
มันกับใครครับ
ข้างหน้าข้างหน้า
หัวดูลืมแล้ว
ทำไมไปนี่กำลุงกันกำลุงกันมันเหมือนเหมือน
ศิลปินแห่งชาติครับอาจารย์ณรงค์จันลุงจันปุ๋มครับ เป็นซอยเล็กๆก้าวมานะครับ เดี๋ยวคุณจอดให้ผมลงที่ที่ตู้รั้วเลยนะครับ ผมจะลงตรงนั้นผมจะเลยรถนั้นตรงนี้นะครับ โรบตาเปียกครับ ผมจะลงที่จุ่มประตูนี้ครับผม โอ้รถมาไล่กันแล้วครับ เข้าในเลยครับผมลงตรงนี้ครับผม
ข้างในจะได้เหมือนกัน
ก็จุ่มกันเสร็จแล้วนะครับผม เลยทอดกับเลยทอดกับผมเลยบรรยากาศบ้านอาจารย์ณรงค์ครับ มากันอาจารย์แปลกมากันจังประมาณนี้รถนู้นรถนั่งรถบุญรถกุ้นแก้วนะครับ ตาโดดกับตานุ่นนุยกับ ตาติง ตาตอง ตาแก้ว ตาเลียก ตาปูนกับ ตาปูนแก้วกับ ก้นเมืองกับผม โรงนั่งที่ก็ซ้อมกับบรรณาจารย์ณรงค์กับ บริเวณนี้ครับ กว้างๆครับ รถมากับบรรณาจารย์ณรงค์ นี่บริเวณบ้านที่เราเป็นเด้งจันนะครับผม ต้นไม้เป้ยครับ ปัตตวาใจกับผม วันนั้นเนี่ยอย่าไปว่ามัน มาไล่รถมันได้เลยกับ บ้านศิลปินแห่งชาติครับผม สะอาดระวังระหบครับผม เล่ๆปลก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  จะหลับปลกกับจะหลับปลก รถหมากับวันนี้ ยุ่งไม่ต้องว่วงกับทีนี้ นี่ตามรอนี่รถไม้กับรถไม้ รถตามรอกับผม พาพี่น้องจุ่ม รถมากับ คุณครูจีนกับคุณครูจีนกับ ต่อบ้านอาจารย์มากันจังหลุยหมด สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเข้าข้างในเลยไป
ครับผม
ผมมีไปเดี๋ยวระกิด
เออลุยหมดนะวันนี้พอมาที่นี้มากัน จะปรับย้อยกับผมกำลังเลยทดกับผมตอนนี้
เอ่อครับวันนี้มาประชุมตะลุงสั้นย้อนกับชมรมนั่งตะลุงเจ้าตังกับมาประชุมมาหรือเสวนากับที่บ้านนั่งอาจารย์ณรงค์ชั้นภูมินั่งอาจารย์ณรงค์ลุงบัณฑิต สิ้นเหลี่ยมพี่เน่งจากับคืนวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็มากันครบหมดกับ ทางจังหวัดตรังกับตัวจังหวัดตรังนะครับ
กับผมกับผม
ไล่สดโดยอาจารย์นั่งโพจูแก้วกับโพจูแก้ว
กับผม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 
โพวีซีดีครับ
กับผม
เชิญทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับพี่น้องอยู่ไกลๆนะครับกับที่รู้ข้าวนี้ก็เชิญได้เลยนะครับที่บ้านนั่งอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตศิลปินแห่งชาติครับผม
กับผม อ่าจะปรับย่อยนั่งกุมกับ
ภารกิจเลยใช่ไหม
มัน <laughs>
มามามาเลยที่จัง
เออกับผม ก็ตัวนะครับ ขออนุญาตไล่ทดก่อนนะครับผม อยู่ช่วยว่าคนนี้
ไล่จากตำบลตำบลจากอาจารย์ณรงค์ สดเลย
เขาตั้งให้ไปรับ อย่าเล่นเลย
ตึงหัวใจ
สวัสดีค่ะ
แกสวัสดีครับผม
นี่แหละร้อยเลย
ฮะ
เลยรถนี่เลย เลยรถ
อยู่ช่วยกับเมียนางจ้ากับเมียนางจ้า กับผมกับผม เออนั่งบนนั่งบนกับ
เรานั่งเลยเลยรถอยู่เดียวใจ
นั่งดังของเจ้าตรังกับนั่งเจิด ไล่นั่งกับผมแม่นออกเจือก็ไล่คนกับ สวัสดีอาจารย์ณรงค์กับผม ในต้นตาลนะครับที่เราเป็นแห่งชาติ
เอาไปเก๋ที่เดียวกัน
ได้เลยกับไหนแหละผม มาประชุมกันที่นี้ท่านจรประจำเดือนก้องนั่งตะลุงเจ้าตรัง ชุมนุมนั่งตะลุงเจ้าตรังโดยประธานนิกรกับกำลังควักไว้อยู่กับ เชียงโต๊ะกลางเที่ยง น้องแป๊ะครับน้องแป๊ะ คนคนนี้คนรวยครับ ตั้งแป๊ะมี เอา ยึดการแปรพับรถเป็นแค่นี้กับเจ้าดีกับผม